พบกับรายการมนต์เสน่ห์เมืองเชียงใหม่ เรื่องเล่าขานจากเมืองเชียงใหม่ ประวัติศาสตร์ที่น่าจดจำ เน้นความรู้ ความเชื่อ ความศรัทธา ถ้าเพื่อนๆเป็นคนรักในประวัติศาสตร์ของเมืองเชียงใหม่ เพื่อนๆพลาดไม่ได้เลยกับบรรยากาศบนดอยที่ราบรื่น พร้อมกับมีประวัติศาสตร์ที่น่าค้นหาของคนเชียงใหม่ ที่เราจะนำมาเล่าสู่กันฟัง พบกับพวกเราได้วันเสาร์เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา พบกับความน่าตื่นตากับประวัติศาสตร์ สถานที่เชียงใหม่ พร้อมให้คุณเสพบรรยากาศ แล้วเจอกันค่ะ
ลมเย็นปะทะใจเชียงใหม่คืนนี้มีแต่ความสุข
สวัสดีค่ะ อ๋อมนะคะ พบกันอีกแล้วกับรายการมนต์เสน่ห์เมืองเชียงใหม่ พอดแคสต์ที่จะพาเพื่อนๆทุกคนไปรู้จักกับเมืองเชียงใหม่ในแบบที่ลึกซึ้งและถ่ายทอดเรื่องเล่าจากอดีตสู่ปัจจุบันให้เพื่อนๆทุกคนได้ฟังกันค่ะ
ว้าววันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องอะไรกันคะคุณอ๋อม
วันนี้เราจะพาเพื่อนๆทุกคนไปยืนอยู่ใจกลางเมืองเชียงใหม่กันค่ะ เชื่อว่าหลายๆคนอาจจะต้องเคยไปที่แห่งนี้กันมาบ้างแล้ว แล้วฟังรู้ไหมคะว่าสถานที่ที่กำลังพูดถึงเนี่ยคือที่ไหน ไปให้ว่าเป็นจุดแลนด์มาร์คที่สำคัญของเมืองเชียงใหม่เลยทีเดียว
อืมขอเดาว่าเป็นพระบรมราชานุสาวรีย์สามกษัตริย์เพราะอยู่ใจกลางเมืองเชียงใหม่ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของพระบรมราชานุสาวรีย์สามกษัตริย์ หรือเรียกสั้นๆว่าอนุสาวรีย์สามกษัตริย์ ซึ่งที่ใครๆก็ต้องเดินผ่านไปถ่ายรูปไปสักการะบูชารูปปั้นทองแดงสามองค์นี้กัน แล้วเพื่อนๆสงสัยกันใช่ไหมว่าสามกษัตริย์เนี่ยมีใครบ้าง แล้วเขามีความสำคัญยังไงกับเมืองเชียงใหม่ เราจะพาเพื่อนๆไปฟังประวัติความเป็นมาของทั้งสามพระองค์นี้กัน เตรียมใจไว้ได้เลย เพราะเรื่องราวนี้จะทำให้เพื่อนๆทุกคนมองอนุสาวรีย์สามกษัตริย์ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป มาเริ่มกันเลยค่ะ
อยากรู้แล้วค่ะคุณอ๋อมว่าสามกษัตริย์คือใคร
ค่ะ ถ้าพูดถึงอนุสาวรีย์สามกษัตริย์ หลายๆคนอาจจะเคยเห็น เคยถ่ายรูป แต่ไม่แน่ใจว่าสามกษัตริย์ที่ยืนอยู่ตรงนั้นคือใคร แล้วเกี่ยวอะไรกับเมืองเชียงใหม่ สามกษัตริย์ที่ยืนเคียงข้างกันอยู่ในรูปปั้นทองแดง กลางเมืองเชียงใหม่ ก็คือพญามังราย พญาร่วง และพญางำเมือง
แล้วทั้งสามพระองค์มีบทบาทอะไรบ้างคะ
เริ่มกันที่กษัตริย์พระองค์แรกกันก่อนนะคะ ก็คือพญามังราย หรือที่บางคนเรียกว่าพ่อขุนเมงรายมหาราช ท่านเป็นกษัตริย์แห่งเมืองฮิรานครเงินยาง ซึ่งปัจจุบันคือแถวๆเชียงแสน จังหวัดเชียงราย ท่านทรงขึ้นครองราชย์ตั้งแต่อายุยังน้อย แต่มีความเก่งกล้าและเฉลียวฉลาดมาก จุดเด่นของพญามังรายคือความสามารถในการขยายอาณาเขต ท่านสามารถรวบรวมเมืองเล็กเมืองน้อยรอบๆให้กลายเป็นล้านนาได้สำเร็จ และที่สำคัญที่น่าชื่นชมมากไปกว่าการรบ คือท่านมีวิสัยทัศน์ ท่านรู้ว่าเมืองที่ตั้งอยู่ในที่สูงอย่างเงินยาง ไม่เหมาะสมจะเป็นศูนย์กลางของอาณาจักร ท่านจึงมองหาทำเลทองที่จะเป็นเมืองหลวงใหม่ และสุดท้ายก็คือเวียงพิง หรือที่เรารู้จักกันในชื่อว่าเชียงใหม่ พญามังรายเป็นคนวางรากฐานเชียงใหม่ และชวนเพื่อนรักอีกสองพระองค์มาช่วยวางผังและสร้างเมืองนี้ขึ้นด้วยกัน
เรื่องของพญามังรายน่าสนใจมากเลยนะคะ อยากรู้เรื่องคนที่สองแล้วค่ะคุณอ๋อม
คนที่สองนะคะก็คือพระยาร่วง หรือที่เราคุ้นชื่อกันในประวัติศาสตร์ว่าพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ท่านเป็นกษัตริย์แห่งอาณาจักรสุโขทัย ซึ่งในยุคนั้นถือเป็นอาณาจักรใหญ่และเจริญมากในทางด้านวัฒนธรรม กฎหมาย และภาษา พ่อขุนรามคำแหงมีชื่อเสียงเรื่องการคิดอักษรไทย เป็นผู้ประดิษฐ์อักษรไทยที่ใช้เป็นรากของภาษาไทยในปัจจุบัน และยังสร้างระบบกฎหมายแบบสุโขทัยที่เน้นความยุติธรรมความเก่งของพญาร่วง คือการบริหารบ้านเมือง ท่านมีแนวคิด ปกครองด้วยธรรม หรือที่เรียกว่าธรรมาธิปไตย ด้วยความสามารถด้านการจัดการบ้านเมือง พญาร่วงจึงมีบทบาทสำคัญในการช่วยช่วยวางระบบผังเมืองเชียงใหม่ เช่น การกำหนดเขตกำแพงเมือง คูน้ำ ถนน รวมถึงแนววางวัดและชุมชน และที่สำคัญ ท่านยังเป็นเพื่อนสนิทกับพญามังรายมาตั้งแต่ยังไม่ขึ้นครองราชย์อีกด้วย แต่เป็นมิตรภาพที่ยาวนานมากเลยจริงๆค่ะ มาถึงองค์ที่สาม คือพญางำเมือง กษัตริย์แห่งเมืองพะเยา หรือที่คนในพื้นที่เรียกว่าเมืองภูกามยาว ท่านเป็นกษัตริย์ที่มีความละเมียดละไม ไม่เน้นการรบ แต่เก่งด้านศาสนา ปรัชญา และการทูตมากๆ พญางำเมืองมีบทบาทในการนำพระพุทธศาสนาลังกาวงศ์เข้ามาในภาคเหนือ และสร้างความมั่นคงให้กับศาสนา เป็นส่วนหนึ่งของการปกครอง ถึงแม้พะเยาจะเป็นเมืองขนาดเล็กกว่า อีกทั้งสองอาณาจักร แต่พญางำเมืองได้รับการยกย่องในฐานะผู้นำที่เปี่ยมด้วยปัญญา และเป็นที่เคารพในหมู่กษัตริย์เมืองอื่น ด้วยนิสัยสุขุมเยือกเย็น มีเมตตา ท่านจึงเป็นผู้ที่ช่วยประสานความร่วมมือของทั้งสามพระองค์ได้อย่างลงตัว ท่านเป็นเหมือนสะพานที่เชื่อมความเข้าใจของล้านนาและสุโขทัยเข้าด้วยกัน พญางำเมืองยังเป็นผู้ที่ช่วยกำหนดตำแหน่งของศาสนสถานในเวียงพิง และมีบทบาทสำคัญในการเผยแพร่พุทธศาสนาในเมืองเชียงใหม่ตอนต้น
โหทั้งสามท่านมีหน้าที่หลายอย่างจริงๆค่ะเนื้อเรื่องน่าตื่นเต้นและน่าติดตามมากเลยค่ะคุณหนอม
ค่ะ แม้ทั้งสามพระองค์นะคะจะปกครองกันคนละเมือง แต่สิ่งที่พิเศษที่สุดนั่นก็คือ พวกท่านมีความสัมพันธ์ที่เป็นเพื่อนสนิทและพันธมิตรทางการเมือง ซึ่งหาได้ยากมากในยุคนั้น สามกษัตริย์ที่ดูต่างกันในความถนัด พญามังรายเก่งการรบ พญาร่วงเก่งการปกครอง พญางำเมืองเก่งเรื่องศาสนา กลับกลายเป็นสามแรงสำคัญที่ร่วมกันได้อย่างลงตัว และนี่คือจุดเริ่มต้นของเมืองเชียงใหม่ เมืองที่ไม่เกิดจากคนคนเดียว แต่เกิดจากพลังของมิตรภาพ การยอมรับซึ่งกันและกัน และการร่วมกันสร้างอนาคต พวกเราจึงได้เห็นรูปปั้นที่ทั้งสามพระองค์ยืนเคียงข้างกัน ไม่ใช่แค่สวยงาม แต่สะท้อนความหมายของการเป็นเพื่อนและผู้นำที่แท้จริง
เป็นมิตรภาพที่สวยงามมากๆเลยค่ะคุณหนอม
ตอนที่สาม หลังจากที่ทั้งทั้งสามพระองค์มาเจอกัน ก็เกิดสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอย่างหนึ่งในประวัติศาสตร์ล้านนา เลยนั่นก็คือ เมืองเชียงใหม่ เมืองที่กลายเป็นศูนย์กลางของอาณาจักรล้านนาในเวลาต่อมา ย้อนกลับไปก่อนที่เมืองจะถูกสร้างขึ้น พญามังรายเป็นคนแรกที่คิดจะสร้างเมืองเชียงใหม่ เพราะตอนนั้นเมืองเดิมที่ท่านปกครองอยู่คือหิรัญนครเงินยาง ซึ่งตั้งอยู่สูงบนภูเขาแถบเชียงแสน พื้นที่ตรงนั้นสวยก็จริง แต่เดินทางลำบาก ไม่สะดวกกับการค้าขายหรือขยายอำนาจ พญามังรายเป็นคนมองการไกล ท่านไม่ได้แค่ดูว่าเมืองจะอยู่ตรงไหน ท่านคิดเผื่อไปถึงเรื่องการเชื่อมต่อทางการค้า การบริหารปกครอง และการสร้างอารยธรรมใหม่ ท่านเลยออกเดินทางสำรวจหาทำเลด้วยตัวเอง จนมาพบพื้นที่ราบริมแม่น้ำปิงตรงนี้ ซึ่งปัจจุบันก็คือย่านตัวเมืองเชียงใหม่ที่พวกเราอยู่กันในปัจจุบันนั่นเองแหละค่ะ ทำเลนี้มีจุดแข็งหลายอย่างเลยนะคะ มีทั้งแม่น้ำไหลผ่าน มีดินอุดมสมบูรณ์ มีภูเขาล้อมรอบแบบธรรมชาติป้องกัน และยังอยู่ไม่ไกลจากเมืองสำคัญสำคัญอื่นๆอีกด้วย พอเลือกทำเลได้แล้ว ท่านก็ไม่รอช้า รีบส่งสารไปเชิญเพื่อนรักสองพระองค์ คือพญาร่วงกับพญางำเมือง ให้มาช่วยกันวางแผนสร้างเมืองต่อไป และเพื่อนๆรู้กันไหมคะว่า ตอนที่ตอนที่ทั้งสามพระองค์เจอกัน เขาไม่ได้มานั่งคุยกันเล่นๆ หรือถ่ายรูปหมู่เหมือนในรูปปั้นที่เราเห็นกันนะคะ แต่ทั้งสามคนมานั่งวางแผนอย่างจริงจัง ทั้งวางแผนเมือง เส้นทางถนน ประตูเมือง จุดวางวัด วัง กำแพง และจุดยุทธศาสตร์ต่างๆ
โหทั้งสามพระองค์มีบทบาทหน้าที่เยอะมากเลยค่ะและยังมีบทบาทอะไรบ้างคะ
พญาร่วงนะคะ จากสุโขทัย ซึ่งมีความเชี่ยวชาญ ด้านการปกครองกับการวางระบบเมือง ท่านก็ช่วยออกแบบผังเมืองแบบเป็นตาราง มีถนนหลักตัดกับถนนรอง มีประตูเมืองห้าประตู นั่นก็คือ ประตูช้างเผือก ประตูท่าแพ ประตูเมืองเชียงใหม่ ประตูสวนดอก และประตูสวนพุ่งสวนปรุง ที่เพื่อนๆทุกคนคุ้นหูกันมาบ้างนั่นเองค่ะ ส่วนพญางำเมืองก็มีบทบาทสำคัญมาก โดยเฉพาะด้านศาสนา ความเชื่อ ท่านดูฤกษ์ยาม เลือกตำแหน่งที่เหมาะสมกับการตั้งวัด เจดีย์ จุดวางเสาหลักเมือง ซึ่งมีความเชื่อว่าต้องตั้งในทิศที่ถูกต้อง เพื่อให้บ้านเมืองเจริญรุ่งเรือง แล้วสุดท้ายคือพญามังรายที่รับเอาทุกความเห็นมารวมกัน แล้วออกแบบแผนการสร้างเมืองเชียงใหม่ที่มีทั้งความแข็งแกร่ง ความสงบ และความศักดิ์สิทธิ์
แล้วชื่อเชียงใหม่ในอดีตเนี่ยมีชื่อว่าอะไรคะคุณอ๋อม
ในปีพศหนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเก้า พญามังรายก็ประกาศตั้งเมืองใหม่อย่างเป็นทางการที่ชื่อว่านพบุรีศรีนครพิงค์เชียงใหม่ ชื่ออาจจะดูยาวใช่ไหมคะ แต่แปลออกมาได้ว่าเมืองใหม่ที่สวยงาม สง่าเหมือนเมืองสวรรค์ และตั้งอยู่ริมแม่น้ำปิง มีการจัดพิธีตั้งเสาหลักเมือง หรือเสาอินทขิลด้วย ซึ่งถือเป็นพิธีสำคัญมากในสมัยนั้น หรือเสาหลักเมืองคือหัวใจของเมือง เป็นจุดศูนย์กลางของพลังงาน และความเชื่อของผู้คน คนล้านนาเชื่อว่าถ้าเสาหลักเมืองมั่นคง เมืองก็จะมั่นคงตาม จนถึงวันนี้เสาหลักเมืองก็ยังอยู่ในวัดเจดีย์หลวงกลางเมืองเชียงใหม่ และยังมีประเพณีสรงน้ำเสาหลักเมืองทุกปีในช่วงเดือนพฤษภาคม เพื่อนๆทุกคนที่สนใจไม่รู้จะไปเที่ยวที่ไหน ก็ขอแนะนำให้เพื่อนๆลองแวะไปเยี่ยมชมวัดเจดีย์หลวงกันนะคะ
น่าสนใจมากๆเลยค่ะคุณอ๋อมถ้ามีโอกาสก็อยากจะลองไปดูสักครั้งค่ะ
ค่ะ แล้วที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือ ชื่อเชียงใหม่ จริงๆไม่ได้แปลว่าเมืองเชียงใหม่ธรรมดาธรรมดาหรอกนะคะ แต่มีความหมายลึกซึ้งว่าเป็นเมืองใหญ่ เมืองใหม่ที่เจริญกว่า ใหญ่กว่า และดีกว่าเมืองเดิมของล้านนา เป็นเมืองที่ตั้งขึ้นด้วยความหวังว่าจะเป็นศูนย์กลางของอนาคต ซึ่งมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆค่ะ เพราะหลังจากสร้างเสร็จ เชียงใหม่ก็กลายเป็นเมืองหลวงของล้านนา เป็นเมืองศูนย์กลางของศิลปวัฒนธรรม การค้า การปกครอง และเป็นต้นแบบของเมืองทางเหนือในอีกหลายๆแห่ง จะเห็นว่าเบื้องหลังเมืองเชียงใหม่ที่เรารู้จักกันในวันนี้ไม่ได้มาได้ง่ายๆเลย แต่เกิดจากความตั้งใจของคนสามคนที่แม้จะมาจากต่างเมือง ต่างแคว้น แต่กลับมีเป้าหมายร่วมกัน นั่นคือการสร้างเมืองที่มั่นคง สวยงาม และสงบสุขให้คนรุ่นต่อๆมาได้อยู่อย่างร่มเย็น
เนื้อเรื่องน่าติดตามแล้วก็น่าสนใจมากเลยค่ะคุณอ๋อมอยากรู้เรื่องต่อๆไปแล้วค่ะ
ค่ะ ตอนที่สี่ ต่อไปเป็นความศรัทธาต่ออนุสาวรีย์สามกษัตริย์ ทุกวันนี้อนุสาวรีย์สามกษัตริย์ไม่ใช่แค่สถานที่ทางประวัติศาสตร์เฉยๆนะคะ แต่กลายเป็นเหมือนสุดรวมศูนย์รวมจิตใจของชาวเชียงใหม่เลย ไม่ว่าจะเป็นคนพื้นเมืองหรือคนที่ย้ายมาอยู่ใหม่ ก็มีความเชื่อเหมือนกันว่าการได้ไปขอพรจากอนุสาวรีย์สามกษัตริย์จะช่วยให้สิ่งที่ตั้งใจไว้เป็นจริง บางอย่างคนก็มาขอให้สอบผ่าน บางคนขอเรื่องงาน เปิดกิจการให้รุ่งเรือง หรือแม้แต่เรื่องความรัก พอได้ไปไหว้ มันไม่ได้แค่ได้ขอพร แต่มันคือการได้เตือนตัวเองว่าเราตั้งใจจะให้ชีวิตดีขึ้นจริงๆ สิ่งที่น่ารักอีกอย่างหนึ่งคือ ถ้าใครผ่านไปแถวนั้น จะเห็นว่าบางคนเขาอาจจะเอาพวงมาลัย เอาดอกไม้ เอาน้ำอบ น้ำหอมมาถวายตลอดปี ยิ่งช่วงปีใหม่เมือง หรือที่คนเชียงใหม่เรียกกันว่า วันพญาวัน ทุกเดือนเมษายนของทุกปี เชียงใหม่จะมีงานสรงน้ำเสาหลักเมือง พร้อมกับทำพิธีน้ำสรงน้ำสามกษัตริย์ ซึ่งจะคึกคักมาก มีขบวนแห่สวยๆจากชุมชนต่างๆ
ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยค่ะคุณอ๋อมอยากรู้ค่ะว่าการแห่มีอะไรบ้างคะ
ในการแห่นะคะ มีการสรงน้ำรูปปั้นสามกษัตริย์ มีการฟ้อน มีเครื่องแต่งกายพื้นเมือง มีเสียงกลอง เสียงพิณ เสียงซอ ทุกอย่างมันเต็มไปด้วยพลังของความศรัทธาและความอบอุ่น แล้วมันไม่ใช่แค่พิธีกรรมที่ทำตามตามกันได้นะคะ แต่เป็นเหมือนการบอกว่าพวกเราไม่ลืมว่าบรรพบุรุษของพวกเราสร้างเมืองนี้ขึ้นมาได้อย่างไร แล้วเราก็พร้อมจะสืบต่อสิ่งนั้นให้ดีต่อไปนี่คิดว่าบางครั้งคนเราไม่จำเป็นต้องเข้าใจประวัติศาสตร์ทุกบรรทัดหรอกค่ะ แค่ได้เห็นภาพคนรุ่นใหม่ที่เดินไปวางดอกไม้ให้สามกษัตริย์ยกมือไหว้เงียบๆด้วยหัวใจที่เคารพ แค่นั้นมันก็สะท้อนแล้วล่ะว่าความเชื่อ ความรัก และความผูกพันระหว่างผู้คนในอดีตยังคงอยู่เสมอ แล้วความศรัทธาที่ว่านี้มันไม่ได้จำกัดแค่ในช่วงเทศกาลใหญ่เท่านั้นนะคะ แต่ในทุกๆวันยังมีคนแวะเวียนไปกราบไหว้ไม่ขาดสาย ทั้งชาวเชียงใหม่นั่นเอง คนต่างถิ่น นักเรียน นักศึกษา นักท่องเที่ยว หรือนักธุรกิจที่มาเปิดกิจการใหม่ ก็ยังไปไหว้ขอพรกันอยู่ บางคนก็เตรียมพวงมาลัยมาอย่างดี บางคนก็เตรียมน้ำอบที่หอมที่สุดมาวางไว้ บางคนก็ยกมือเปล่าๆ แล้วหลับตาอธิษฐานเงียบๆ เหมือนเป็นช่วงเวลาที่ตั้งใจทบทวนตัวเองด้วยว่า เรากำลังเดินทางไปในทางไหน แล้วเราหวังอะไรกับชีวิตในตอนนี้ บางครั้งคนเราก็ไม่ต้องการอะไรมากหรอก แค่มีที่ให้รู้สึกว่าเราไม่โดดเดี่ยว และมีใครบางคนในประวัติศาสตร์ที่เรานับถือ คอยเป็นสัญลักษณ์ของความกล้าหาญ สติปัญญา และความสามัคคีอยู่ตรงนี้ แค่นั้นก็ทำให้รู้สึกมั่นใจเยอะขึ้นแล้ว ตอนที่ห้า เชียงใหม่ไม่ได้เป็นแค่เมืองท่องเที่ยว แต่มีรากฐาน เรื่องราว และมีหัวใจ อนุสาวรีย์สามกษัตริย์ตรงนี้เลยไม่ใช่แค่แลนด์มาร์คสวยๆสำหรับถ่ายรูป หรือจุดนัดพบกันเฉยๆ แต่เป็นเหมือนหัวใจสำคัญของเมืองเชียงใหม่ เป็นจุดเริ่มต้นของความฝัน ความร่วมมือ และความหวังที่คนรุ่นหนึ่งเคยจินตนาการเอาไว้ แล้วจับมือกันสร้างขึ้นมาจริงๆ ทั้งสามพระองค์ พญามังราย พญาร่วง และพญางำเมือง คือผู้นำที่มาจากต่างเมือง ต่างบ้าน ต่างความคิด แต่สามารถนั่งลงคุยกันเพื่อสร้างบางอย่างที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเอง นั่นคือบ้านเมืองที่มั่นคง ปลอดภัย และเป็นพื้นที่ของวัฒนธรรม
แล้วอัตลักษณ์ของล้านนาเนี่ยมีอะไรบ้างคะคุณอ๋อม
อัตลักษณ์ของล้านนาไม่ว่าจะเป็นศิลปะ หัตถกรรม ภาษา ดนตรี หรือแม้แต่ความใจดีของคนเมือง ล้วนถูกหล่อหลอมผ่านกาลเวลา ผ่านเจตนารมณ์ของกษัตริย์ที่อยากให้เมืองนี้เป็นเมืองของผู้คน ไม่ใช่แค่เมืองของอำนาจ เพื่อนๆลองดูสิคะ จนถึงตอนนี้ หลายร้อยปีผ่านไป เชียงใหม่ก็ยังคงเป็นเมืองที่มีความละมุน ความเรียบง่าย และมีเสน่ห์เฉพาะตัว เราอาจไม่รู้ด้วยซ้ำว่า เวลาเดินอยู่ในเมืองเก่า หรือกินข้าวซอยในตรอกแคบๆ หรือแค่ยืนมองวิวดอยสุเทพยามเย็น เรากำลังสัมผัสอะไรบางอย่างที่ต่อเนื่องจากความตั้งใจของสามพระองค์ ตอนที่หก ถ้าเราจะพูดถึงเชียงใหม่ หลายคนอาจจะนึกถึงอากาศดีๆ วัดอาราม ร้านกาแฟ หรือถนนคนเดินที่เต็มไปด้วยของแฮนด์เมดและเสียงดนตรีสด แต่ลึกลงไปกว่านั้น เชียงใหม่ยังมีเรื่องราว มีรากเหง้า มีประวัติศาสตร์ที่อบอวลอยู่ในทุกซอกทุกมุมของเมือง อนุสาวรีย์สามกษัตริย์ มันไม่ใช่เป็นแค่ที่ถ่ายรูป ไม่ใช่เป็นแค่จุดนัดพบกลางเมือง แต่มันคือสัญลักษณ์ของจุดเริ่มต้น จุดที่คนสามารถ ร่วมแรงร่วมใจกันเพื่อสร้างเมืองนี้ขึ้นมา จากอดีตที่เต็มไปด้วยฝุ่นดินและฝีเท้าของช้างศึก มาจนทุกวันนี้มีถนนคนเดินคึกคักทุกเสาร์อาทิตย์ มีร้านกาแฟอาร์ตอาร์ตอยู่ไม่ไกลจากอนุสาวรีย์ และมีนักท่องเที่ยวที่ยกกล้องขึ้นมาถ่ายภาพ แต่ไม่ใช่ทุกคนจะรู้ว่าภาพที่พวกเขาถ่ายไว้นั้นมีหัวใจของความเป็นล้านนาอยู่ข้างในด้วย พอได้เล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนๆได้ฟัง ก็รู้สึกว่าเชียงใหม่นี่ไม่ได้ยิ่งใหญ่แค่เพราะสถานที่สวยๆ หรืออาหารอร่อย แต่มันยิ่งใหญ่เพราะความกล้าหาญ ความศรัทธา ความร่วมมือกันของผู้คนในอดีต และเรื่องราวที่ยังคงหายใจอยู่
ว้าววันนี้ได้ความรู้มากๆเลยค่ะแล้วก็ยังได้สถานที่เที่ยวอีก ต้องขอบคุณคุณอ๋อมมากๆเลยนะคะที่วันนี้มาให้ความรู้และมาให้คำแนะนำหวังว่ามีโอกาสจะลองไปเที่ยวดูสักครั้งค่ะคุณอ๋อม
ค่ะ ถ้าเพื่อนๆทุกคนผ่านลาน เอาใหม่ ถ้าเพื่อนๆทุกคนผ่านลานสามกษัตริย์เมื่อไหร่ อย่าลืมแวะไปเยี่ยมชม พระบรมราชานุสาวรีย์สามกษัตริย์กันด้วยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ร่วมฟังเรื่องราวกันตั้งแต่ต้นจนจบ หวังว่าทุกคำทุกเสียงจะพาใจของเราย้อนกลับไปให้เห็นภาพในอดีต แล้วมองเมืองเชียงใหม่ด้วยสายตาที่ลึกซึ้งขึ้น ไว้เจอกันในตอนหน้าของมนต์เสน่ห์เมืองเชียงใหม่ วันนี้อ่อมกับฟางขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ลมเย็นปะทะใจเชียงใหม่คืนนี้มีแต่ความสุข
พบกับรายการมนต์เสน่ห์เมืองเชียงใหม่ เรื่องเล่าขานจากเมืองเชียงใหม่ ประวัติศาสตร์ที่น่าจดจำ เน้นความรู้ ความเชื่อ ความศรัทธา ถ้าเพื่อนๆเป็นคนรักในประวัติศาสตร์ของเมืองเชียงใหม่ เพื่อนๆพลาดไม่ได้เลยกับบรรยากาศบนดอยที่ราบรื่น พร้อมกับมีประวัติศาสตร์ที่น่าค้นหาของคนเชียงใหม่ ที่เราจะนำมาเล่าสู่กันฟัง พบกับพวกเราได้วันเสาร์เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา พบกับความน่าตื่นตากับประวัติศาสตร์ สถานที่เชียงใหม่ พร้อมให้คุณเสพบรรยากาศ แล้วเจอกันค่ะ